สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพัชจะมาสอนหน่วยที่ 23 รูปทรง รูปร่าง ผิวสัมผัสนะคะ เรื่องที่ 3 ลูกบาศก์นะคะ ระดับชั้นอนุบาล 2 ค่ะ ลูกบาศก์นะคะ ลูกเหลี่ยมมี 6 หน้า แต่ละหน้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปที่ 2 นะคะ รูปทรงตันที่มีผิวหน้าทั้ง 6 ด้าน เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเท่ากันทุกประการนะคะ อ้าวเด็กๆทายสิคะ ลูกบาศก์อยู่หมายเลขไหนเอ่ย อ้าวลูกบาศก์ก็คือหมายเลข 3 กับหมายเลข 5 นั่นเองนะคะ คำศัพท์ที่ควรรู้ในวันนี้นะคะ moon moon ดวงจันทร์นะคะ bus bus รถประจำทางนะคะ hen hen แม่ไก่นะคะ key key ลูกกุญแจนะคะ ชุดเสริมทักษะเล่ม 2 นะคะ ใบงานของเราในวันนี้นะคะ เด็กๆอ่านบัตรคำที่เพื่อนถือจับคู่ใส่ในกล่องทรงลูกบาศก์โดยขีดกากบาททับสระและพยัญชนะให้ตรงกับคำในบัตร และระบายสีกล่องให้ตรงกับสีของบัตรคำนะคะ บัตรคำที่หนึ่งก็คือคำว่า เวลานะคะ ให้เด็กๆขีดทับ พยัญชนะนะคะ และสระนะคะ อ้าวเวลานะคะก็ขีดทับตัว A ตัววอแหวน ตัวลอลิง ตัวสระอานะคะ อ่านว่าเวลา คำที่สอง ทะเลนะคะ ทะเลก็มีทอทหาร มีสระอา และก็สระเอ แล้วก็ลอลิงนะคะ อ่านว่าทะเลนะคะ คำที่สามคำว่าเกเร ให้เด็กๆขีดทับสระเอ กอไก่ สระเอ รอเรือนะคะ อ่านว่าเกเร คำที่สี่คำว่าเท ให้เด็กๆขีดทับสระเอ แล้วก็ทอทหารนะคะ อ่านว่าเท แล้วคำว่าเวลา ก็ให้เด็กๆระบายสีกล่อง เป็นสีชมพูนะคะ คำว่าทะเล ก็ระบายสีกล่องเป็นสีเหลืองนะคะ คำว่าเกเร ก็ระบายสีกล่องเป็นสีม่วงนะคะ คำว่าเท ก็ระบายสีกล่องเป็นสีฟ้านะคะ ทำใบงานชุดต่อไปเลยค่ะ ชุดกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆประกอบกล่องรูปทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ตามขั้นตอนที่กำหนดให้นะคะ ขั้นที่1ระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ ขั้นตอนที่2ตัดตามรอยปะนะคะ ขั้นตอนที่3พับภาพตรงเส้น ทากาวประกอบให้เป็น กล่องสี่เหลี่ยมรูปบาศก์นะคะ วันนี้ครูพัฒน์ก็สอนเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆอยู่บ้านก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ออกนอกบ้านก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย